คุณเพลงขวัญคะ คุณคือบุคคล most wanted ที่ใครๆก็รู้จักแล้ว แต่ช่วยแนะนำตัวเองให้คนที่ยังไม่รู้จักได้รู้จักคุณนะครับ มีเวลา สามสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ค่ะเพลงขวัญนะคะ เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมาก แล้วก็ชอบกินอาหารใต้มาก ชอบกินอาหารไทยมาก จะชอบกินอาหารญี่ปุ่นแค่นิดหน่อย แต่อาหารแบบอิตาลีอาหารฝรั่งเศสอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย แต่ก็กินได้กินได้ทุกอย่าง แล้วก็ <laughs> มีความฝันอย่างหนึ่งว่าทำไมเราไม่เกิดมาเป็นคนอีสาน เพราะว่าเราอยากกินส้มตำทุกวัน <laughs> เราอยากกินปูปลาร้าทุกวัน กินข้าวเหนียวทุกวัน แล้วก็ชอบกินอาหารเวียดนามมาก เห็นว่าเป็นคนดูหน้าหวานๆเรียบร้อยแบบนี้จริงๆจริงปะ
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
กี่วินะสามสิบ
สามสิบวิ ซึ่งทั้งสามสิบวิ
พูดแต่เรื่องกิน
ใช่
<laughs>
คุณปรากฏตัวให้แฟนๆละครช่องวันสามสิบเอ็ดได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งในละครเรื่องใหม่เรื่องอะไรคะ
เกมรักปาฏิหาริย์ค่ะ ละครเรื่องนี้เป็นละครที่เห็นชัดๆเลยคือเป็นละครดราม่าค่ะ ตัวละครเยอะมากซับซ้อนวุ่นวาย แล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้ค่ะ เล่นเป็นแม่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ต้องเล่นเป็นแม่ยากมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก เอาเวลาไปเรียน acting เยอะมาก เพราะว่าอยากทำให้มันดีที่สุด อยากทำเล่นให้มันละเอียดที่สุดลึกที่สุด
น้องลีโอเป็นไงบ้าง
ลีโอเก่งอะลีโอมีพรสวรรค์เขาแบบ support เราให้ให้เป็นแม่ได้แบบว่าดียิ่งขึ้นชอบบท เพราะว่าเคยไปบอกผู้ใหญ่ว่าอยากเล่นบทที่ท้าทายก็เลยได้เล่นเป็นแม่เลยค่ะ
จริงหรือไม่ คุณเพลงเป็นคนเชื่อคนง่าย เป็นเหตุให้ตกเป็นเหยื่อของการโดนแกล้งอยู่บ่อยๆ
เมื่อก่อนอาจจะจริงแต่เดี๋ยวนี้ไม่จริงแล้ว ใครไอ้ไบร์ทพูดใช่ไหม
พยานบอกมาค่ะ
พยานคือไบร์ทนรภัทรใช่ไหม ก็จริงเมื่อก่อนอะเคยโดนแกล้งว่าโอ๊ยเล่าแล้วก็อายอะไบร์ทได้เคยบอกว่าเหมือนวันนั้นเราไปไหนกันนี่แหละ แล้วเราก็แบบผ่านธนาคารอิสลาม แล้วเหมือนไบร์ทอะเขาก็บอกว่าเพลงรู้ป่ะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็นอิสลามอะเราจะฝากธนาคารนี้ไม่ได้ ซึ่งเราก็เชื่อว่าแบบเออก็ธนาคารอิสลาม make sense แล้วเพิ่งมาเฉลยตอนที่แบบอยู่ในรายการของพี่เกลือ ว่าแบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะ แล้วมันเอามาเฉลยในแบบรายการ เราเสียแบบเสียมากเสียชื่อมาก ตอนนี้ยังพูดอยู่เหรอ ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบแข็งแกร่งมากพอแล้ว
พยานท่านนี้บอกว่าคุณเนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีลุคเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนบ้าพลังสุดๆ
จริงๆอะคือทุกคนเข้าใจผิดกันไปเองว่าเพลงเรียบร้อยแต่จริงๆคือเพลงไม่ใช่เพลงไม่ใช่คนแบบเรียบร้อยไม่ได้เป็นคนอ่อนหวานแล้วก็ไม่ได้เป็นคนหยิ่งไม่ได้เป็นคนมั่นบ้าพลังไหมก็อาจจะไม่
มีเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าคุณบ้าพลังหรือเปล่าคะหรือเป็นเพราะคุณชอบออกกำลังกายโหดๆกับร่างกายของคุณ
ใช่คือเราอะอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ยกหนักขึ้นเรื่อยๆยกหนักขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งที่เราเล่น hip thrust ที่มันแบบต้องเอาแบบบาร์มาแล้วก็ใส่ไปเก้าสิบโลโหแบบบ้ามากตอนนั้นสุดท้ายก็คือเป็นลมค่ะเป็นลมคายิมเลยแบบเหมือนความดันมันขึ้น
แปลว่าคุณยอมรับว่าคุณคุณบ้าพลัง
ชอบ challenge ตัวเองดีกว่า
สิ่งที่คุณแนะนำตัวมาเราได้ยินกันนะคะว่าคุณชอบกินมาก
ค่ะใช่ล่าสุดเลยเพิ่งกลับบ้านภูเก็ตแม่ทำกับข้าวให้กินโอ้โหแม่คือเอาใจสุดๆทำกับข้าวเปลี่ยนเมนูเปลี่ยนเมนูทุกวันไม่กินซ้ำสักวันเลยเพื่อแบบอยากให้กินได้ทุกเมนูจนปวดท้องจนจะอ้วกจนท้องอืดจนแบบแน่นคือจนทรมานอะซึ่งเราก็คิดไว้เลยว่าเราไม่ควรทำแบบนี้แล้วเป็นคนเคี้ยวข้าวเร็วเคี้ยวข้าวไม่ละเอียดคือแบบเป็นคนอย่างนั้นนะคือแบบไม่ดีเลยอะคือถ้าไม่ปวดท้องก็คงไม่หยุดแล้วเคยกินบะหมี่กึ่งเกาหลีที่มันเผ็ดๆอะกินอยู่อย่างนั้นนะทุกวันจนเข้าโรงพยาบาล
เป็นเพราะอย่างนี้คุณก็เลยต้องออกกำลังกายโหดใช่ไหม
ใช่ ก็เลยต้องออกหนัก ก็เลยต้องแบบมีวินัย เพราะว่าเราเลิกอันนั้นไม่ได้เราก็ต้องทำอันนี้
จริงหรือไม่ที่จนถึงทุกวันนี้มีหลายคนยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนใต้
ใช่ จริง คนนึกว่าเราเป็นคนกรุงเทพ ว้า คนกรุงเทพนี่
เป็นคนกรุงเทพ
<laughs> จริงๆแล้วเป็นคนภูเก็ตค่ะ เป็นคนใต้แบบใต้ร้อยอ่ะ
ถ้าจะให้คุณสอนภาษาใต้ให้คนดูหนึ่งคำ
<laughs>
เอาที่ออกอากาศได้ครับพี่ ขอบอกความหมายสั้นๆ
หรือคำติดปากเราก็ได้
คือถ้าแบบ represent ความใต้แล้วก็คือคำว่าร้อยอย่างแรงนี้ อ่า มันก็ต้องแบบคำนี้แปลว่าอร่อยมากเลย หรือแบบเก๋าว่ะแบบร้อยนี่แบบร้อยอย่างแรงนี่แบบเฮ้ยแต่งตัวร้อยนี่คือมันแบบเออมันได้หลายความหมายร้อยอย่างแรงนี่
คุณผ่านการประกวดแข่งขันรายการดังรายการหนึ่งมาในอดีตนานแล้วแหละหลายปีแล้วแต่ยังคงมีไวรัลของคุณอยู่ในแอป TikTok
ลบเลย ลบคลิปนั้นเลย
คุณรู้สึกอย่างไรคะ
คือเขินมาก แล้วคือแบบ คือมันไวรัลขึ้นไม่พอ cover ด้วยแบบ ทำไมถึงเหมือนขนาดนี้ มันผ่านไปหลายปีแล้วนะ จะสิบปีแล้วอะมันมีครั้งหนึ่งไปสยามแล้วจะกัดกี่สี ก็ไม่มีดราม่าที่เฮ้ยมันขึ้นมาอีกแล้วเหรออย่างเงี้ย คือไปกองทุกคนแบบจะกัดกี่สีเนี่ยทำให้ดูหน่อยนี่แบบเฮ้ยมันขึ้นของโทรศัพท์ทุกคนเลยเหรอวะแบบงงอะแต่ก็แบบเออดีนะที่คนไม่ลืมอะมันตลกอะมันตลกอะ พระค่ะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตอนนั้นได้มาเพราะว่ากำลังจะไปต่างประเทศ แล้วก็อธิษฐานว่าแบบขอให้ลูกแบบปลอดภัยอะไรไม่ดีก็อย่าให้มานี่อะไรเงี้ย ก็คือตามสไตล์คนที่จะเดินทางเนาะ พอออกจากวัดปุ๊บ มีคนโทรมาบอก ตั๋วเครื่องบินมีปัญหา คือเหมือนเพื่อนอะไปซื้อตั๋วผ่านเอเจนซี่ แล้วคือแบบเป็นจำนวนมากอะเพราะว่าไปกับหลายคนอะไรเงี้ย ไม่รู้นะ อันนี้คือเป็นความเชื่อว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเขาไม่อยากให้เราไปหรือว่ายังไงมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย คือเพลงอะไปไหว้ท้าวเวสที่ฉะเชิงเทรามา ก็รู้สึกว่าขนลุก แล้วคืออันเนี้ยเราไหว้วัดแถวนวลจันทร์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือไม่รู้คือเซนส์นะเซนส์ของเราเราก็เลยแบบพกไว้ตลอด แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาจะแบบปกป้องคุ้มครองเราได้ แล้วเราก็อุ่นใจเพราะว่าเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดไปถ่ายละครอะไรเงี้ยก็จะพกไว้ตลอดไม่เคยลืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ๋อเป็นพระพิฆเนศเป็นองค์เล็กอะไรเงี้ยก็เลยพกเอาไว้ อันนี้ก็เป็นครูของเราอะเนาะแล้วก็มีพ่อแก่ อันเนี้ยมีเรื่องราวนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ประกวดรายการนั่นแหละ ทุกๆปีที่ผ่านมาเข้ารอบมากสุดเลยนะ แค่สามคนสุดท้าย แต่เหมือนแม่ก็เอาเอาพ่อแก่ให้เราห้อย แล้วมันเหมือนปีนั้นเป็นปีแรกที่แบบเขาบอกว่าโอเค ปีนี้จะมีสี่คน ซึ่งเราก็ได้เข้าไปในรอบนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นครูอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเงินที่เพื่อนพับมาให้จากฮ่องกง อันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องมีติดตัวคือไม่ว่าจะกระเป๋าไหน ค่ะก็ฝากละครเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ฝากเอมิกาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากลูกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่รับบทเป็นแม่นะคะ
เดิน
เพลงขวัญเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยสวยมากก็ทำหน้าทำตาอะไรของเขาเก่งอยู่แล้วไง
ค่ะจริงๆ ดีค่ะ โอ้ยดีมาก ขนลุก ขนลุกที่สุด
เอาเป็นเธอขนลุกแล้ว
เอาให้เป๊ะ